มาช่วยผมแบกปลาหน่อยครับ โอ้ย หนักเหลือเกิน สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วซั่ว Channel ครับ วันนี้ก็มาพบกับนาตีเช่นเคยครับก็หมายเก่า ต้นเดิมนี่แหละต้นสูงๆที่ผมเคยลงคลิป บ่อยๆนั่นแหละนะครับก็ วันนี้จะมา สามหมายเดิมนะครับก็มาตามล่าปลานิลไซโลกันสำหรับวันนี้นะมาด้วยกัน3คนครับวันนี้ก็มี ผมแล้วก็ คุณถนอมนะคุณถนอมเขามาก่อนนะครับผมก็เลยตามมาสมทบด้วยแล้วก็มีตามมาอีกท่านหนึ่งก็คือณนัทนะครับก็ตามมาเพิ่งมาถึงนะครับณนัทโน่นแหละ ส้มอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งเดิมของต้นเก่าของเขานั่นแหละนะครับ แล้วก็ณนอมก็โน่นครับอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าใครอยู่จุดไหนยังไงนะครับ ไปครับ โน่นครับ น้าหนอมอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็นนัทอยู่โน่นครับหมายเดิมหมายเก่าของเขานั่นแหละนะครับจุดเดิมของเขานั่นแหละมาดูของเราดีกว่า นี่ครับต้นนี้เลย โอ้ทำไมมันมืดอย่างนี้ โน่นนะครับขึ้นไปบนยอดโน่นเลย โน่น สูงไม่สูงก็ดูเอานะครับ ไปครับ ลุยของเรากัน นี่แหละ อาวุธก็จะเป็นหน้าไม้อันเดิมมันเก่านี่แหละนะครับที่ใช้ประจำนะก็หมานอยู่นะครับถึงแม้อาจจะรูปร่างอาจจะไม่สวยเหมือนใน หน้าไม้ของคนอื่นนะครับแต่ก็ ถือว่าหมานนะครับยิงก็ ยังโดนแล้วก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้ามันพังเมื่อไหร่ก็ค่อยเปลี่ยนแล้วกัน โอเคครับไปครับลุยกัน นี่แหละครับจุดหมายปลายทาง ถึงละ โคตรสูง โอ้โน่นครับ โอ้อย่างไกล โน่น โอ้ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า โอ้ ไกลเกิน นัดล่อไปหลายนัดละไม่โดน สายยอมแล้วบ้างวันนี้ เดี๋ยวซูมก่อน โน่นครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ จุดใหม่กัน ตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่จุดใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่า เรียบร้อยครับ โดนเต็มๆครับท่านผู้ชม ย้อนกลับมาแล้วครับ ย้อนกลับมาแล้ว โน่นครับ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหหิ้วไม่ไหวเลย ใหญ่มาก ดู โอ้โหมันล่มเลยครับดูครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ แป๊บหนึ่ง โอ้โห น่าจะโดนตาข่ายครับข้างล่าง โอ้โห ตายละ เนี่ย ดึงไม่มาเลยครับติด เสียบไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อยู่ลึกครับท่านผู้ชม ลองซัดดู โอ้ยลึกลึกลึก ดูหรือเปล่า เอาโดนครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โน่นครับ ตรงกลางนู่นเลย มาแล้วครับโน่นละ โอ้โหไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้โหโดนหัว ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหโคตรใหญ่ ดู โอ้โห เฮ้ยโดน โดนครับโดน นึกว่าไม่โดนนะ โดนอยู่ สุดสายเลยครับ เรียบร้อย ดังตวบ โหกลับมาขึ้นฝั่งแล้วครับ เข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งแล้ว โอ้โหดูมันกระชากครับ ปล่อยมัน มากระชากแข่งกันหน่อยดิ โน่นครับข้างล่าง ตัวนี้แล้วก็จะพอแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พอกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปยอดข้างล่างกัน นี่ โอ้โห ตัวโลกว่าทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห อย่างอ้วนท่านผู้ชม ดู โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ว้าท่านผู้ชม มาช่วยผมแบกปลาหน่อยครับ โอ้ย หนักเหลือเกิน ดูครับ เนี่ย โอ้ย มาครับ มาช่วยผมหน่อย โอ้ ปลาอะไรจะเยอะขนาดนี้ ดูแต่ละตัวครับ โอ้ โถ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 โมสังโค นี่แหละครับ ปลาที่ผมได้วันนี้นะ ไซส์โอ้โหอย่างบิ๊กทั้งนั้นเลยครับ มาดูใกล้ๆกัน ฝนก็ตกนะท่านผู้ชมนะ โอ้ดู บางคนก็ตามหาแต่ปืนดีๆปืนสวยๆนะครับ จริงๆแล้วปืนที่หน้าไม้ที่ดีนะครับไม่ใช่ปืนนะต้องขออภัยด้วย หน้าไม้ที่ดีนะครับ ก็เป็นหน้าไม้ที่อยู่กับเราประจำแล้วก็อยู่กับเราตลอดนั่นแหละนะครับนั่นแหละคือเป็นหน้าไม้ที่ดีนะครับ ไม่ต้องไป ตามหาที่แบบ หาหน้าไม้ดีๆหน้าไม้แม่นๆมันเป็นส่วนประกอบนะครับ มันไม่ใช่ทั้งหมด หน้าไม้ดีหน้าไม้แม่นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่าง นะครับเพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆคือ หน้าไม้ที่ดีนะครับหน้าไม้ที่ยิงแม่นเนี่ยคือหน้าไม้ที่อยู่กับเรานั่นแหละนะครับที่เรายิงประจำแล้วก็ยิงบ่อยๆนะครับมันจะรู้มือเรานะครับจะรู้ยางรู้ลูกดอกนะครับ รู้ระยะนะครับนั่นแหละคือหน้าไม้ที่ แม่นแล้วก็หน้าไม้ที่ดีนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า มันชุลหุกหลายอย่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหมันใหญ่จริงๆเว้ย ว้าติโต้ท่านผู้ชมเอ้ยดู ใกล้ๆครับ ดู โอ้โห ทั้งอ้วนทั้งใหญ่สำหรับตัวนี้ ก็ บอกตรงๆเลยนะครับวันนี้นะ มีแต่ไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับ สุดยอดครับ สำหรับวันนี้ โอเคครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไรวันนี้ตัวผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้าครับ สุดยอดครับสำหรับวันนี้หมานๆ5ตัว ไซส์บิ๊กทั้งนั้นเลยครับ นี่แหละนะครับคู่ใจถึงแม้อาจจะรูปร่างไม่สวยนะครับไม่ได้ เลิศเลออะไรเหมือนหน้าไม้ของคนอื่นนะครับแต่มันเป็นหน้าไม้ประจำตัวนะครับแล้วก็ รู้ระยะรู้กันยิงด้วยนะครับนี่แหละนะครับคือคู่ใจ ของผมในการ ซุ่มยิงปลา ดูครับ ไปทางไหนแล้วเนี่ยคราวนี้ ฮึบ โอ้โหยกก็ไม่ขึ้น จะได้ลุยนี่ละมั้ง